ของเรา เรามาฝึกจิตฝึกสมาธิ
เจริญพรสาธุชนญาติโยม เมื่อวานเราได้กล่าวถึง วิปัสสนาญาณ อุทยพยญาณ มีปัญญา เข้าไปเห็นการเกิดดับของรูปนามโดยตรง รูปนามที่เราตามดูมันตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวสีเสียงกลิ่นรส เวทนาเจ็บปวดเมื่อยคันแสบ พอเข้ามาเห็นการเกิดดับของรูปนามโดยตรง โยคีบุคคลผู้ปฏิบัติก็จะให้ความสนใจตามดูรายละเอียด ยิ่งดูยิ่งเห็นเยอะยิ่งดูยิ่งเห็นมาก ยิ่งดูยิ่งเห็นละเอียด ละเอียดขนาดเข้าไปเห็นทางมโนทวาร ไม่ว่าจะเป็นมโนภาพ ภาพที่เกิดขึ้นในความคิด มโนพจน์ ถ้อยคำ คำพูด เสียง คำพูดต่างๆที่ผุดขึ้นในใจ บัญญัติธรรมต่างๆ สตอรี่เรื่องราว ต่างๆและธรรมารมณ์ ที่กระทบใจไม่ว่าจะเป็นความสุขใจทุกข์ใจ หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญดีใจเสียใจ มีเมตตามีศรัทธา มีง่วงเหงา มีซึมมีหดหู่ มีร่าเริง ธรรมอารมณ์เหล่านี้ปรากฏ ทางมโนทวารให้ผู้ปฏิบัติ ที่เฝ้าดูเฝ้าเห็น ประวัติแห่งรูปนามไหลไปเลื่อนไป ยิ่งดูยิ่งเห็นละเอียดยิ่งเห็นทางการเกิดดับทางมโนทวารยัดเยอะขึ้น ตามปกติตั้งแต่ญาณที่1มาถึงญาณที่3ผู้ปฏิบัติจะเห็นการเกิดดับทางกายทวารจะเห็นการเกิดของรูปนามทางกายทวาร และพอมาถึงญาณที่3จะเห็นว่ารูปนามทั้งหลายที่เราตามดูอย่างนั้นมันล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พอมาถึงญาณที่4จะเริ่มเห็นการเกิดดับของรูปนามแบบจะจะต่อหน้าต่อตา และเห็นละเอียดเห็นเยอะ เห็นด้วยความถี่สูง จนเข้าไปเห็นทาง มโนทวาร หลังจากนั้นผู้ปฏิบัติก็จะ ให้ความสนใจทางมโนทวารซึ่ง มีการเกิดดับรวดเร็ว กว่าทางกายทวารหลายเท่า จะเห็นว่า ในความคิดเดี๋ยวก็มีความภาพขึ้นมาในหัวเดี๋ยวก็มี คำพูดผุดขึ้นมาในใจ เดี๋ยวก็รู้สึกเหงาเดี๋ยวก็รู้สึกเบื่อแล้วก็รู้สึก ร่าเริง จะเห็นว่า สภาวะของจิตนั้นเปลี่ยนเกิดดับรวดเร็วมากกว่าทางกายนัก ดังนั้นผู้ปฏิบัติจึงมุ่ง ที่จะให้ความสนใจทาง มโนทวาร มากกว่ากายทวาร ความสนใจเหล่านี้มันจะเปลี่ยน อุปมาเหมือนกับเด็กเมื่อก่อนมันก็เล่น ตุ๊กตา เล่นตุ๊กตาพอโตขึ้นมา พ่อแม่มีโทรศัพท์มือถือให้ เด็กมันก็วางตุ๊กตาก็มาให้ความสนใจกับโทรศัพท์มือถือเพราะในโทรศัพท์มือถือมีอะไรให้เล่นเยอะกว่าตุ๊กตา ผู้ปฏิบัติพอมาถึงตรงนี้ก็เช่นเดียวกันพอสังเกตเห็นการเกิดดับทางมโนทวารได้ ก็ให้ความสนใจถามว่าก่อนหน้านั้นการเกิดดับทางมโนทวารไม่มีเหรอมี แต่ด้วยความตั้งมั่นของสติและปัญญาของผู้ปฏิบัติ ยังไม่เข้มข้นพอ ก็เลยทำให้เห็นได้น้อย เพราะมันเกิดดับรวดเร็ว มันเกิดแล้วจะมันดับไปเรายังไม่รู้ตัวอีก มันก็เลยไม่เห็น พอมาถึงจังหวะนี้มาถึงญาณที่สี่เนี่ย มันจะเริ่มเห็นชัดและเห็นเยอะ ผู้ปฏิบัติก็เลยให้ความสนใจที่จะตามดู การเกิดดับทางมโนทวารทางความคิดต่างๆ จนผู้ปฏิบัติตามดูไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่า จะอะไรกันนักกันหนาเฉพาะทางกายทวารที่เราตามดูก่อนหน้านั้นมันก็เยอะอยู่แล้วนี่ทางมโนทวารเข้ามาเพิ่มอีก แทบจะดูไม่ทัน ปัญญาใดก็ตามตามเห็นความ ดับพิจารณาอารมณ์โดยความเป็นภังคะหรือแตกดับไปชื่อว่า วิปัสสนาญาณตามเห็นความดับของรูปนาม ผู้ปฏิบัติ เมื่อตามดู ความเกิดดับในญาณที่สี่ มากเข้ามากเข้า พอสังเกตเห็นรูปนามต่างๆมากมายเพราะความตั้งมั่นของสติและปัญญา จึงทำให้ผู้ปฏิบัติ เห็นรูปนามต่างๆเกิดดับมากมาย มากขนาดไหน มากขนาดจนผู้ปฏิบัติ สังเกตไม่ทันว่ามันเกิดตอนไหน เมื่อเห็นแล้วก็เห็นมันดับไปแล้วเพราะว่ามันเยอะ เห็นแต่รูปนามต่างๆดับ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 หายไป แสดงว่าปัญญาของผู้ปฏิบัติเริ่มก้าวเข้าสู่ ภังคญาณ เห็นรูปนามต่างๆล้วนดับดับดับหายไป พระโยคาวจรย่อมเห็น รูปนามกำลังดับดับอยู่เหมือนบุรุษผู้มีดวงตา ยืนอยู่ริมฝั่ง โบกขรณีณริมแม่น้ำเมื่อฝนกำลังตกหนาเม็ดเขาพึงเห็นต่อมน้ำแตกดับไปทันที ในวิสุทธิมรรคได้กล่าวไว้ ภาวะการเห็นรูปนาม ของผู้ปฏิบัติ จะเห็นว่า รูปนามต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าภาพมันไม่ชัดก็ปิดไฟเอานะไฟหลอดที่อยู่ตรงหน้าไอ้ตรงเนี้ย ตรงหน้าแม่ชีนั่นแหละถ้าภาพไฟตัวนี้มันจะส่องมาใส่หน้าตรงนี้แล้วมันจะทำให้ภาพมันไม่ชัด ต้องรู้จักฉลาดดูเอา ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะมีความรู้สึกตามเห็นรูปนามทางเกิดทางกายทวารมโนทวารมันมาก มากขนาดไหน มากขนาดที่มันดูไม่ทัน มันดูไม่ทันเหมือน บุคคลผู้มีตาดียืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วขณะที่ฝนตก หนาเม็ดเข้าเห็นเม็ดฝนกระทบน้ำ แตกไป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 แตกดับไปแตกดับไป ไม่สามารถรู้ได้ว่าเม็ดไหนกระทบก่อนกระทบหลัง ความรู้สึกอารมณ์ของผู้ตามดูรูปนามเมื่อเข้ามาถึงญาณที่ห้าคือภังคญาณ จะมีความรู้สึกเช่นนั้น จะเห็นรูปนามต่างๆมากมายก่ายกองจนดูไม่ทัน จนบางคนถ้าตามดูมากๆจนรู้สึกหงุดหงิดจะอะไรกันนักกันหนา อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ ขนาดที่ อาตมาเคยบอกให้สังเกตว่าลองสังเกตดูดีๆนะเฉพาะเสียงที่ผ่านเข้ามาทางหูเนี่ยมันก็เยอะนะมันไม่ได้มีเสียงเดียวนะ บางคนเข้าไปสังเกตที่หูตั้งใจมีจิตตั้งมั่นสังเกตที่เสียงที่เข้าทางหูเนี่ย จะเห็นว่ามันเยอะจนน่ารำคาญ เฉพาะเสียงที่เข้าทางหูอย่างเดียวนะ พอไปสังเกตทางอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอาการสีกลิ่นอาการรสอาการอะไรต่างๆแสงสีที่เขาผ่านทางตาโอ้โห เฉพาะทางกายทวารก็ยังน่ารำคาญนี่ทางมโนทวารแทรกเข้าไปด้วย ถามว่า1 วินาทีเราคิดกี่เรื่อง1 วินาทีการเกิดดับ1 นาทีการเกิดดับทางมโนทวารไปกี่เรื่องแล้วทั้งเรื่องราวสตอรี่ต่างๆทั้งธรรมอารมณ์ต่างๆเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็หงุดหงิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเกิดดับรวดเร็วมาก เมื่อตามดู อย่างละเอียดอย่างกระชั้นชิดอย่างจดจ่อผู้ปฏิบัติก็จะเห็นว่ามันเยอะ เยอะจนดูไม่ทันว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังเห็นแต่มันดับไปดับไป อาการประกอบญาณคือ ทันทีที่ถึงภังคญาณจิตของผู้ปฏิบัติก็จะเบาโล่ง สุขใจราวกับคนที่เดินแบกของหนักอึ้งมาไกลแล้วทิ้ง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  จะรู้สึก หลังจากนั้นบ่าก็จะรู้สึกโล่งเบาสบาย เพราะรูปนามที่เราตามดูมาต่างๆที่เห็นมันเกิดแล้วมันดับตอนนี้เห็นแต่มันดับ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 หายไปหายไปหายไป มันก็เลยรู้สึกเบา พระโยคาวจรย่อมใส่ใจในความสิ้นความเสื่อมความดับของสังขารเท่านั้น ไม่ใส่ใจคือไม่เห็นการเกิด ความตั้งอยู่หรือความเป็นไปของนิมิตทั้งหลาย ทำไมมันถึงไม่เห็นการเกิดและการตั้งอยู่ เพราะว่า มันเริ่มเห็นทางมโนทวารเข้าไปแทรกด้วย และมันเห็นเยอะจนมันดูไม่ทัน ถ้าเราไปจดจ่อรูปนามใดรูปนามหนึ่งว่าเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปนามต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันนั้นมากมายก่ายกองมันก็จะไม่เห็น เพราะฉะนั้นปัญญาที่มันเข้าไปเห็นได้เยอะเนี่ย มันเลยทำให้ไม่เห็นขณะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่มันเห็นแต่รูปนามทั้งหลายที่รู้ว่ามี แล้วดับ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 ไปนั่นเอง ย่อมเห็นรูปธรรมและอรูปคือนามธรรม แม้อีกในหนึ่ง อาทิอย่างนี้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ขณะที่เห็นรูปนามต่างๆดับไปดับไปดับไป ในจิตใจของผู้ปฏิบัติก็จะเห็น ซึ่งไตรลักษณ์เห็นความรูปนามต่างๆไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นรูปนามทั้งหลายดับไปดับไปดับไปแตกไปแตกไป การกำหนดพิจารณาเห็นอนิจจัง ละนิจจสัญญานิจจสัญญาแปลว่าความจำว่ามันเที่ยง การเห็นทุกขังละสุขสัญญา ละการเห็นผิดว่ามันสุข การเห็นอนัตตาละอัตตสัญญา การสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเป็นตน วิสุทธิมรรค สังขารรูปนามทั้งหลายแม้ทั้งหมดก็มีปกติแตกสลายไปเหมือนหยดน้ำค้างแห้งไปในเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นฉะนั้น มหามงกุฎเล่มที่68หน้า699หัวข้อที่114รูปนามต่างๆที่เกิดขึ้นใจของผู้ปฏิบัติผู้เฝ้าดูตามดูพอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่ารูปนามต่างๆนี่ล้วนสลายไปสลายไปสลายไปไม่มีอะไรคงอยู่ ไม่มีอะไรเหลือหลอเหมือนหยดน้ำค้างที่พอแดดส่องออกมามันก็สลายไปมันก็ไม่เหลือหลอ ตอนเช้าๆไม่ว่าแต่น้ำค้างมันจะเยอะมีทุกปลายยอดหญ้ามีทุกใบไม้ก็ตาม เมื่อใดที่แดดส่องมามันก็ไม่เหลือหรอ ไม่สามารถอยู่ข้ามวันได้ฉันใดอารมณ์ของผู้ปฏิบัติที่ตามดูรูปนามต่างๆมาถึง ภังคญาณก็จะ เกิดความเห็นว่ารูปนามต่างๆล้วน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดับไปไม่เหลือหลอ แม้ลักษณะสามอย่างไตรลักษณ์เหล่านี้ย่อมเป็นอารมณ์ของผู้เห็นความดับอยู่นั่นเองคือเห็นทั้งความดับดับดับและเห็นทั้งไตรลักษณ์ละคนกันไป ภังคญาณมีอานิสงส์8ประการคือ ละความเห็นว่าเที่ยงในสังขารทั้งปวง เมื่อเราตามดูและเห็นว่ารูปนามต่างๆมันล้วนดับไปดับไป มันก็จะละ ความเห็นว่าสังขารทั้งหลายมันเที่ยง 2. ทอดอะไรในชีวิต ยอมมุ่งมั่นเพื่อจะปฏิบัติ 3. มีความเพียรแก้วกล้าเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น 4. เลี้ยงชีวิต เลี้ยงชีพบริสุทธิ์ห่างไกลทุจริตกรรม เพราะเห็นว่าการที่จะ ไปทำบาปเพื่อจะแลกได้มาซึ่ง สิ่งของไม่คุ้มกันเลย กับการที่จะต้องไปชดใช้ชีวิตของเราเดี๋ยวก็แตกดับไปไม่รู้จะสะสมอะไรมากมายนักหนา ละความทะเยอทะยานทางโลกไม่สนใจใน จิตอื่น ที่ไม่ใช่ธุระภาวนา ปราศจากภัยไร้ความกังวลห่วงใยตน มีความอดทนและสงบเสงี่ยม กามกิเลสครอบงำใจไม่ได้ยินดีในที่หลีกเร้นสงบสงัด ละการคบค้าสมาคมกับผู้อื่นจิตฝักใฝ่ในภูมิธรรมยิ่งขึ้น นี่คือ ผู้ที่เห็นถึงความไม่เที่ยงจะเริ่ม มีอารมณ์มีจิตเช่นนี้ ดูก่อนอานนท์เธอจงดูเถิดสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ทั้งหมดล่วงไป แล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วหายไปแล้ว ดูก่อนอานนท์สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แล สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ยั่งยืนอย่างนี้แล สังขารทั้งหลายไม่น่ายินดีอย่างนี้แล ดูก่อนอานนท์ข้อนี้สัตว์ทั้งหลายควรจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลายทั้งปวงทีเดียว ควรแท้ที่จะคลายกำหนัดเพื่อจะหลุดพ้น ดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติเมื่อปฏิบัติเข้ามาถึง ภาวะ แห่งญาณที่ห้า จะเริ่มมีอาการ เห็นว่ารูปนามต่างๆเริ่มอิงอาศัยไม่ได้ เริ่มไม่ตั้งมั่นเริ่มล้วนแต่ดับหายไปดับหายไป เมื่อก่อนเราพยายามไขว่คว้า หาสิ่งต่างๆ มากมายนอกกายพยายามจะทนุถนอม ร่างกายไม่ว่าหน้าตาผิวพรรณ หาของมาบำรุงรักษา พอมาถึงตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่า แม้ว่าเราจะล้างมันไว้แค่ไหนมันก็เสื่อมไปดับไปเสื่อมไปดับไป แม้แต่ภาวะจิตใจของเรา ที่เราเคยทะนงตนว่าตนแน่ มันก็ละความพยองเพราะมันเห็นการดับ ไปของทางมโนทวาร ล้วนเกิดดับไม่แน่นอน จิตใจก็จะอ่อนโยนลง เรายอมแพ้คนอื่นเพื่อเอาชนะกิเลสดีกว่ายอมแพ้กิเลสเพื่อเอาชนะคนอื่น หนทางยาวไกลยากเย็นแค่ไหน จะสั้นลงเมื่อเราเริ่มก้าว หลายๆท่านหลายๆคน เมื่อก่อนก็เคยคิดว่าการที่จะเข้ามาศึกษาพระธรรมการที่จะเข้ามาปฏิบัติการที่จะเข้ามาฟังธรรมหรือแม้แต่เข้ามาทำวัด ตอนเย็น เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ แต่เมื่อท่านทั้งหลายเริ่มก้าวแรกเข้ามาจากเริ่ม สวดมนต์เสร็จก็กลับบ้าน ก็อยู่มาสวดมนต์เสร็จ ก็อยู่ กินน้ำปานะเสร็จแล้วกลับบ้าน สวดมนต์เสร็จ กินน้ำปานะเสร็จร่วมเดินจงกรมกับเพื่อนก่อนค่อยกลับบ้าน และสวดมนต์เสร็จ เดินจงกรมเสร็จ ฟังเทศเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านเห็นพัฒนาการที่มันค่อยๆก้าวที่หนึ่งมีก้าวที่หนึ่งมีก้าวที่สองมีก้าวที่สามมาไหม และหลายๆคนเช่นโยมแก้วหรือวันนี้คุณโยมแม่ทวินก็เริ่มก้าวเข้ามาเต็มตัวว่าลองมาศึกษาดูซิลองมาปฏิบัติดูซิ แบบไม่มีความกังวลว่ามันจะ ต้องกลับบ้านเนี่ยจิตใจมันจะเกิดภาวะความสงบแบบไหน ลองมาศึกษาลองมาอยู่ลองออกจากบ้านเรือนเขาเรียกว่า เนกขัมมะ ลองออกมาจาก บ้านเรือนออกมาสู่ชีวิตนักบวชที่ไม่มีพันธะอะไรดูซิมันจะเป็นอย่างไร นี่คือก้าวที่สำคัญที่จะทำให้เราเริ่ม เห็นความแตกต่าง จำได้ไหมว่า วันแรกโยมแจ๋วมาเนี่ย ทั้งความกังวล ทั้งคิดว่าจะอยู่ไม่ได้ทั้งสารพัด แต่ทุกวันนี้ ถึงขนาดว่าตอนแรกๆถึงขนาด โยมแม่บุญเนี่ยบอกว่า ถ้าพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายตัวเองต้องรักษาคำพูดต้องไปโยมแม่บุญต้องเอาคำนี้มาขู่ถึงยอมเข้ามา พอหลังจากนั้นแล้วพอเข้ามาศึกษาเริ่มก้าวที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องมีใครบอกไม่ต้องมีใครชวนพอมีเวลาเข้ามาเอง ดังนั้นหลายๆคนที่ยังไม่เคยลอง จะต้องลองดู เพราะถ้าเราไม่เริ่มก้าวเราก็จะไม่มีก้าวที่สอง ดังนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติตามดูรูปนามต่างๆมากมายเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็จะเริ่มเห็นว่ารูปนามทั้งหลาย ล้วนดับไปหายไปดับไปหายไปดับไปหายไป ความ ยึดมั่นถือมั่น ในรูปนามทั้งหลายก็เบาบางลงคลายลงจางลง นี่คืออารมณ์ของผู้ปฏิบัติหลังจาก ภังคญาณไปผู้ปฏิบัติจะให้ความใส่ใจทางมโนทวารเป็นหลัก แต่ถามว่าทางกายทวารยังเห็นไหมเห็นเหมือนเดิมเพราะของมันเกิดตรงๆกดโจ้งๆยังไงมันก็เห็นแค่ชำเลืองดูมันก็เห็นแต่ความสนใจของผู้ปฏิบัติจะให้ความสนใจทางมโนทวารเป็นหลัก ตามดูการเกิดดับทางมโนทวารเป็นหลัก จนเป็นการบ่มอารมณ์ ตั้งแต่ญาณที่หนึ่งขึ้นมาถึงญาณที่ห้า เป็นลักษณะเก็บรายละเอียด ศึกษาเรียนรู้ ทั้งทางกายทวารและทางมโนทวาร ตั้งแต่ญาณที่หก ขึ้นไป ถึงญาณที่10เป็นการบ่มทางมโนทวารล้วนๆบ่มอารมณ์ทางมโนทวาร ให้เห็นว่ารูปนามนี้ เป็นภัยเป็นโทษ รูปนามนี้น่าเบื่อ อยากหลุดอยากพ้นจากรูปนามนี้หาอุบายหลุดพ้นจากรูปนามนี้ เพราะฉะนั้นในทางวิปัสสนา ตั้งแต่ญาณที่หนึ่งถึงญาณที่สาม ผู้ปฏิบัติจะเห็นความตื่นเต้น และได้รับความสุขในญาณที่สามเพราะเป็นกำลังของสมาธิ หลายๆท่านหลายๆคนเคยเข้าวัดหลายปีก็ตาม พอมาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะสุขมีความสุขแล้วก็กลับบ้าน พอวันศีลหน้าวันพระหน้าเรามาใหม่มาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะพบความสุขแล้วก็กลับบ้าน ท่านก็จะบอกได้ว่าถ้าไปปฏิบัติธรรมแล้วมันจะต้องสุขสิ ไปปฏิบัติธรรมแล้วทุกข์แสดงว่าไปผิดทางแล้วหลายๆคนเคยบอกอย่างเงี้ย ถ้าทางสายแห่งวิปัสสนา ถ้าท่านผ่านญาณที่สามย่างก้าวขึ้น สู่สายแห่งวิปัสสนาโดยตรง ท่านจะเห็นว่า เมื่อผ่านประมาณญาณที่สามขึ้นญาณที่สี่มาเรียบร้อยแล้ว ท่านจะเริ่มเห็นรูปนามต่างๆแปรปรวน เห็นรูปนามต่างๆล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นรูปนามต่างๆล้วนเป็นภัยเป็นโทษ น่าเบื่อเห็นรูปนามต่างๆ เป็นของ ไม่น่าพิสมัยอีกต่อไปนั่นก็คืออารมณ์แห่งความสุขที่ท่านเคยบอกว่า ทำ วิปัสสนามันต้องสุขสิ มันจะหายไป มันจะพบแต่ความละทมทุกข์ ไม่ว่าทุกข์ทางกายเพราะว่าอาการประกอบญาณบางอัน จะทำให้โรคเก่าของท่านกำเริบ หายแต่ปีมะโวนี่ก็กลับมาป่วยใหม่ บางที โรคเกาไม่เคยเป็นก็กลับมาเป็น บางที ท้องร่วงท้องเสีย บางทีอาเจียน โอกอาก สารพัดบางทีก็ปวดหัวเหมือนจะเป็นไมเกรนเหมือนจะเป็นประสาท สารพัดที่มันจะเป็น เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าทำวิปัสสนาจะต้องมีแต่ความเนี่ยถ้าจะเจอแต่ทุกข์นะแสดงว่าไปผิดทางแล้ว อาตมาบอกได้เลยท่านยังไม่ เคยผ่านญาณที่สามขึ้นมาถึงญาณเหล่านี้เลย เพราะถ้าท่านผ่านมาเรียบร้อยท่านจะไม่พูดคำนั้น ลักษณะของวิปัสสนาจะมีความสุขอยู่สองช่วงหนึ่ง ช่วงได้กำลังแห่งสมาธิญาณที่สาม ขึ้นญาณที่สี่ จะสุขเพราะกำลังของสมาธิ สอง จะสุขช่วงไหนอีก ช่วงท่านขึ้นโคตรภูญาณสามารถเสพพระนิพพานได้ ตอนนั้นความสุขจะกลับมาอีกแวบหนึ่ง แต่ตลอดเส้นทางกว่าจะถึงญาณที่13โคตรภูญาณหฤโหด บอกได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านโยคีบุคคลผู้ปฏิบัติไปแล้วเจอสภาวะ แห่งความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเจอความน่า กลัวน่าเบื่อเจอแต่ความทุกข์เจอแต่สิ่งรุมเร้า สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเรียนรู้ในทางสายเส้นนี้คือ ความอดทนเท่านั้น ความอดทนเท่านั้นที่จะทำให้ท่านต่อสู้และผ่านมันไปได้ ถ้าทำวิปัสสนาแล้วมันสนุกมันสุขสบายแล้วมันง่ายป่านนี้พระอรหันต์ไม่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเหรอ ป่านนี้พระโสดาบันไม่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเหรอ แต่ว่าถ้ามันยากทำไมเขาทำได้ ถ้ามันง่ายทำไมเขาไม่ทำกันล่ะ ตรงนี้เราต้องคิด ถ้าเราริ จะตัดภพตัดชาติ หรือจะออกจากสังสารทุกข์ มันต้องเป็นบุคคลผู้มีจิตใจเข้มแข็งแน่วแน่ ไม่เลาะแหละไม่โลเล ต้องมุ่งมั่นไม่ว่าจะอุปสรรคใดมาขวางกั้นก็จะไม่ยอม มันถึงจะผ่านทางสายนี้ได้ณบัดนี้วันนี้ท่านทั้งหลาย พอรู้เส้นทางที่จะเดินแล้ว ท่านจะเดินออกจากสังสารวัฏ หรือจะเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏ ท่านจงเป็นผู้ตัดสินใจเองเถิด ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านจงเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาสามารถชำแรกอาสวะกิเลสเข้าสู่อริยมรรคอริยผลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ